สวัสดีครับทุกคน เมื่อไฟสงครามเผาไหม้เกาะเอลบัฟโลกิก็พร้อมเปิดอดีตสุดช็อกวันพีชตอนที่ 1144 กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเคยเชื่อ ชาวยักษ์ออกโรง เด็กๆตกอยู่ในอันตราย และความจริงเบื้องหลังการตายของฮารานกำลังจะถูกเปิดเผย และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ แน่นอนว่าวันพีชตอนที่ 1144 กำลังใกล้เข้ามาทุกที และความคาดหวังจากแฟนๆ ก็มหาศาลอีกเช่นเคย หลังจากที่ตอนก่อนหน้านี้ได้สร้างความตื่นเต้นเอาไว้มากมาย ทั้งในส่วนของโลกตะวันและโลกใต้พิภพ คราวนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวกำลังจะพาเราดำดิ่งลึกไปอีกขั้น โดยเฉพาะในภาคเอลบัฟ ที่ทุกฝีก้าวของตัวละครมีน้ำหนักและความหมายราวกับทุกอย่างถูกจัดวางมาอย่างพิถีพิถันจากปลายปากกาอาจารย์โอดะ ในขณะที่ภาคีอัศวินเทพเปิดฉากโจมตีในโลกตะวัน เส้นเรื่องในโลกใต้พิภพก็พร้อมจะระเบิดความเข้มข้น เมื่อโลกิตัวละครปริศนาและทรงพลังเตรียมเปิดเผยเรื่องราวของเขาแบบเต็มตัว การปรากฏตัวของเขาในบริบทนี้คือหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้ภาคเอลบัฟน่าติดตามแบบห้ามกระพริบตา วันพีชตอนที่ 1144 จึงดูจะเป็นจุดสำคัญที่ทั้งเรื่องราวและตัวละครจะปะทะกันอย่างเต็มแรง หนึ่งในประเด็นที่แฟนๆตั้งตารอมากที่สุดคือ การเปิดเผยพลังของผลปีศาจที่โลกิครอบครอง ซึ่งใกล้จะเปิดเผยอย่างสมบูรณ์แล้ว รวมถึงคำพูดปริศนาเกี่ยวกับฮาราในตอนท้าย ที่กระตุ้นให้แฟนๆอยากรู้ว่าโลกิกำลังปกปิดความจริงอะไรอยู่บ้าง สำหรับโลกตะวันในวันพีช 1144 น่าจะเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน เพราะประเด็นที่ค้างคาอยู่ยังไม่ถูกสสาง โดยเฉพาะการที่ไฟกำลังลุกลามจากการโจมตีของโลกิ และเหล่าสัตว์ร้ายที่กำลังคลุ้มคลั่ง ทั้งหมดนี้กำลังคุกคามเกาะเอลบัฟในระดับร้ายแรง หากไม่มีใครหยุดยั้งได้ เมืองของยักษ์อาจพังทลายไปอย่างไร้ความปราณี หนึ่งในความหวังของแฟนๆ คือ การปรากฏตัวของดอรี่และโบรกี้ สองยักษ์ระดับตำนานที่มีค่าหัวรวมกันสูงถึง 1,800 พันล้านเบรี และพวกเขาน่าจะเป็นผู้ที่สามารถต่อกรกับสัตว์ประหลาดจากผลปีศาจของกิลลิงแฮมได้ แฟนๆ จึงคาดหวังว่าจะได้เห็นพวกเขาลงต่อสู้กันแบบจริงจัง ในอีกมุมหนึ่งของเรื่องราว ยักษ์อีกหลายตนก็เริ่มเคลื่อนไหว โดยเฉพาะจารูน ที่เปิดเผยว่าอินวาหลานสาวเหลนของเขาก็อยู่ในพื้นที่อันตราย ซึ่งน่าจะทำให้เขามุ่งหน้าไปที่โรงเรียนวอนรัต ขณะที่เด็กๆก็กำลังเคลื่อนไปที่ท่าเรือ ทั้งสองเส้นทางน่าจะบรรจบกันในเร็วๆนี้ และวันพีชตอนที่ 1144 ก็อาจจะเป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายได้พบกันท่ามกลางความโกลาหล อีกหนึ่งไฮไลท์ที่แฟนๆรอคอยคือ การมีบทบาทของนามิและอุซปในภาคเอลบัฟ แฟนๆต่างอยากเห็นทั้งคู่มีโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ และตอนนี้ดูเหมือนว่าโอกาสนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะนามิที่มีชื่อเสียงในฐานะผู้ปกป้องเด็กๆ เธอน่าจะได้โชว์ศักยภาพในการช่วยเหลือยักษ์ตัวน้อย ขณะที่อุซปก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกับเหล่ายักษ์ในฝันของเขา ซึ่งมีโอกาสสูงมากว่าเขาจะได้ประจันหน้ากับปีศาจร้ายในฝันร้ายของชาวเอลบัฟ และแน่นอนว่าประเด็นที่ทุกคนรอคอยที่สุดในวันพีชตอนที่ 1144 ก็คือ อดีตของโลกิที่เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โลกิได้บอกไปถึงความลับที่อยู่เบื้องหลังการตายของกษัตริย์ฮาราน แม้เขาจะไม่ได้ปฏิเสธในการกระทำของตน แต่ก็บอกเป็นในว่ามีเบื้องหลังบางอย่างที่ลึกกว่านั้น ซึ่งจะถูกเปิดเผยผ่านบทสนทนากับฮัจรุดิน พี่ชายต่างมารดาของเขารวมถึงกับลูฟี่ การย้อนอดีตของโลกิในวันพีชตอนนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาทั้งหมด ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว การเกิดของเขา ความรู้สึกขัดแย้งที่ฝังรากลึก และเหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังการกินผลปีศาจปริศนา ทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยในตอนนี้ ทั้งหมดนี้ทำให้วันพีชตอนที่ 1144 กลายเป็นตอนที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เป็นทั้งจุดเปลี่ยนของเรื่องราว และการเริ่มต้นของความเข้าใจใหม่ต่อโลกิ ตัวละครที่กำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางของภาคเอลบัฟอย่างแท้จริง สำหรับแฟนๆที่อยากติดตามอย่างเป็นทางการ สามารถติดตามเรื่องราวสุดเข้มข้นของวันพีชได้ทางวิสมีเดีย โชเนนจัมและมังงะพลัสอย่างเป็นทางการ ซึ่งวันพีชตอนที่ 1144 มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ 30 มีนาคม 2025 เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยพร้อมกัน เพื่อนๆคิดยังไงกับอดีตสุดช็อกของโลกิและจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของภาคเอลบัฟในตัวอย่างวันพีชตอนที่ 1144 มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ